สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์อแดดเปรตเปรี้ยงเปรตเผากันเลยทีเดียวนะคะจ้ะก็ร้อนมากเลยนะคะก็วันนี้คนเฝ้าวังปู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เดินมามาเจอกล่อง
อยู่ <laughs> เอ้า
สารวันเตี้ยลง
อยา อ่ะนี่นะคะ FC มีเซอร์ไพรส์จากผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ใครเนาะนี่นะคะ
บอ
จ้ะเออนะเอสเอ็นก็เลยเอาไปเก็บไว้ที่บ้านก่อนนะคะ
เหรอ
จะรอเจ้าของมา
เจ้าของมาแล้วบอก
เออเจ้าของมาแล้วค่ะ
โอ
มาสดสดร้อนๆเลยนะคะ
้ยสดๆร้อนๆโอ้ยเห็นข่อยมาเนาะนี่
อะโอ
สวัส้ดีค่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ FC
นางก่อนหมูจะเห็นข่อยบ่เนาะวันนี้อะล่อน้องปูก็
โอ้ยนางก้อนหมูเดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนมากล้องมันโอ้โหหนอพี่น้อง โอ้ยเห็นชัดเจนเลยจ้าทำไมมันลงอย่างนี้
อาค่ะ
มันยืดบ่
มันไหลมันไหลคือเก่าอะนะ
เออ หยุด
ว้าผ้า
เจ้าเอาขึ้นเอาขึ้นโน่นเก้าอี้เอาขึ้นเก้าอี้
ผ้าอีโต้ได้บ่
หยุด
ให้เป็นเอาขึ้นเก้าอี้
เอานั่งวะนี่
สารวันเตี้ยลง
อืมสารวันเตี้ย
ไม่เป็นไร
ป๊
ลง
ได้อยู่ได้อยู่
าดกล่องอะไรเนี่ย
อ่ะกองอะไรมาดูมาดู
ของใครเนาะ
ของใครเซอร์ไพรส์ใคร
มาดูสิมาเร็ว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 เข้าเฟรมเข้าเฟรมโอ้โหกล่องใหญ่มากเลย
ของใครของใครกล่องใหญ่แท้
อ่าอ่าอะไร
อะไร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 
อะไรโอ้ ยมาเหมือน
เมียว
โอ้โห
นกเลย
นั่น FC ส่งมาให้
กล่องใหญ่เลย
FC อะไรเงิน
เอามาแกะเอา
โอ
ฉัน
มาแกะ
้ย
มีอะไร
โอ้โห
มีแต่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาแท้มานี่
เออ ผู้ใหญ่ใจดีส่งอะไรมาให้นี่
เงินฉันไม่ต้องเลย
นี่ผู้ใหญ่ใจดีอยู่นี่
เนอะ
เงินฉัน
เงินจัน
ผู้ใหญ่ใจดีอยู่นี่แหละ
ไปดูกล้องให้ชีหน่อย
เออ
ให้เมะหน่อย
เออ
มาดูนี่
เห็นไหมน่ะ
กล้องค่อยกับสารวันเตี้ยลงอีกแล้ว
อืม โอ้เขาบอกว่านะ
ว้าว
แห้งคักกันไปไงบ่เลยนี่
เอาไว้มิวถ่ายไว้ถ่ายไว้
เขาบอกเขาบอกว่านาลุง
เอาเอาแม่ตัวเองเธอให้แม่
นาลุงพล
ให้แม่ตัวเองเธอถ่ายไม่ก็ได้
นาลุงพล
เหรอ
กุดเรือคำ
เออ
แล้วก็มาจาก
อืม
บางหลวง
ฮะ
ปทุมธานี
เอามาแกะด้วย
บอก
มาจากตำบลบางหลวง
เหรอ
เอามาแกะด้วยดีกว่า
ปทุมธานี
เอามิวจะแกะ
อุ้ยอุ้ย ไม่แต่เขาบอกว่าแม่ดาเฟมิลี่อ้าวไม่ใช่แล้ว
อ่า
เอาของป้าดาแล้วงานนี้
ของป้าดา
อ่า
เอาป้าดาแกะป้าดาแกะ
อาหารแก
ของป้าดาก็เปิดเล
เออเอาเปิดเลย
ย
เอามิวจัดการ
เปิดเปิด
เออจัดการแล้วมา
แผนกอยากแกะ
เดี๋ยวขยับดูสิ
อืม
หนักไหม ไม่หนัก
โอ้โห
อุ้ยไม่หนักนะ
ย ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้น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 
แล้วทำไมใช้มีดใหญ่แกะจังเลย
มิว แกะแกะนาทีนาทีอย่าเร็ว
อ๋อ
เออ
ผู้ผู้ส่งนะคะคุณ
อุ้ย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 อะไร
คุณพัท
อะไรอ่านก่อน อ่านก่อน
อ๋อ ผู้ส่ง
ปุ๊เห็นหมดไหมปุ๊เห็นหมดไหมปุ๊
คุณพัทนะคะ
ได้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 
เออกล้องกล้องดูกล้องให้ด้วยเลย
ขอบคุณนะคะคุณพัท
ได้ได้
พาร์ทบอก
ถึง
นี่
เออเออ
แล้วค่ะ
โอ้เต็มเหลือเยอะแยะ
โอ้
เฮ้ยอุ้ย
ไม่ใช่ของของป้าดา
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยกลัวมากเลยไอ้ที่มาเปิดเนี่ย อุปกรณ์การเปิดนี่กลัวมาก
มันใหญ่จังเนาะ
เออ มันน่ากลัวมาก
มีดผ่ามะพร้าว
มันใหญ่
แล้ว
โอ้
เกิน
มีดน้อยฉันก็ไม่ได้เอา
โห มีดผ่ามะพร้าวมีดผ่ามะพร้าว
มีดน้อยๆมีไหมมีดน้อยๆมี
อือหือ
นั่นละได้แล้วนี่แล้วเลย
เรียกเราบอก
เออ
เออแล้วแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะนั่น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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายสิข้างในคืออะไร อ่ะยาชีถ่ายถ่าย
ก็เป็นเสื้อผ้า
ตื่นเต้นเหมือนกันขนาด
คือว่ามันน้ำหนักกว่านี้อีก
อุ้ยอุ้ยคอยว่า
อะไร
ต้อง
น่าจะเป็นของประดาที่ของใช้ในบ้าน
เหรอ
เอออ่ะอ่ะปุ๊ปุ๊ปุ๊เดาปุ๊เดา
เสื้อผ้าเสื้อผ้าประ
เดี๋ยวให้คอย
อืม
ดา
ให้คอย
เขย่าเขย่าสิ
ให้คอยหม้อบังก่อน
เออ
อะไร
เอาอะไร
อาหารจำปีจำปา
เออ ไม่ทหารอาหารจำปีจำปามันหนักกว่านี้นะ
เอาวะ
เออ มันหนักมันไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่า
ใช่ใช่เออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เพราะว่าอาหารนั้นมันหนัก
อ่ะค่อยค่อยค่อยเปิด ค่อยเปิด ค่อยค่อยเปิด
โอ้
โอ้
คอยว่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแต่กระดาษแต่โหอะไรกันเหรอ
โอ้ยมันเห็นหมด
เดี๋ยวมันเห็นแต่กระดาษแล้วเนี่ย
นี่
โอ้อากระดาษให้
ปิดแล้วปิดแล้ว
เอากระดาษกระดาษ
เหมียว
นี่ไงปิดหมดแล้วนี่ไม่รู้เลยคืออะไร
อ่ะเออเออใช่ โอ้ แต่ยังไม่เห็นอะไรเลยโอ้
โอ้โห
โอ้ยกล้องคอย
อาหารญี่ปุ่น
กล้องคอย โอ้
เอาเปิด
ย
เห็นเห็นเห็น
มาเอ๊
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
แอนเฟมิลี
เนี่ย
่
โอ้แม่ดา
โอ้โหยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ได้ถุงมือ
ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
นี่ไงป้าดา
โอ
โอ้โห
้ย โอ้
เออหม้อน้อยๆ
ของป้าดา
มีอะไรมาอีก
โอ้ยขอบคุณค่ะหม้อน้อยๆพอดีหม้อหม้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือการรีวิวหม้อนะฮะ
การรีวิว
รีวิว
การ
รีวิวหม้อนะฮะ
เดี๋ยวเรา
รีวิว
เราจะต้มมาอันนี้ก็ต้มมาม่าเลยนี่
นี่ไง
อะไร
ไง
นี่ไงขอบ
ข้าวต้ม
ฮะ
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณคุณพัท
ขอบคุณค่ะคุณพัดนะ
อ๋อ
คุณพัทคุณพัท
คะ
อ๋อค่ะ
จ้ะ คุณพัทบอกว่าป้าดาสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง นี่ไง ส่งรายการมา นี่เปิดเปิดเตา
อ๋อ
ใส่นี้ แล้วก็เทโจ๊ก
อ๋อ
อ่ะแกะโจ๊กมาเทอย่างนี้เลยต้มในนี้ทั้งหมดเลยนี่
อ๋อให้กินโจ๊ก
ฮะต้มแบบ
ต้มนี้เลย
ต้มทั้งกระป๋อง
นี้เลยบอก
โจ๊ก
โอ
โจ๊กโจ๊กข้องป้าดา
ย
ไม่ต้มน้ำร้อนแล้วก็เทน้ำร้อนใส่โจ๊ก
เออต้มน้ำร้อนต้มน้ำร้อนกิน
นี่ไงจริง ๆ
เอ
ก็ได้
ด้วยจำปี
ถาดจำปี
อ
อ้าวถาดจำปีจำปาได้ถาดอ้าวสีชมพูเหมือนกันเลย
อุ้ย มี มีถาดจำปีด้วย มีถาดจำปีด้วยพี่น้อง
ทายถูก เห็นไหม
โอ
อ๋อ
ทายถูก
้เอา
เออของจำปาก็สีชมพูนะ
เออ
จำปาจำปี
เออของจำปาอยู่นี่อ่า
อ้าวนี่เขาให้ต้ม
มองมือถือ
โอ้โจ๊ก
เดี๋ยวสู่
พอดี
สองโจ๊ก
สุขภาพ
ได้แล้วต้ม
สอง
อ่าอ่า
อ๋อ
พอดี
อ่าอ่า
กินกินกิน
ได้ต้ม
ถือถือถือ
โจ๊ก
อยู่ในเฟรม อยู่ในเฟรมอันนี้อะไร
ของ
อ่ะ
คะ อันนี้ของแม่ดามี
ถุงมือประดา
ถุงมือ
ถุงมือ
ชอบถางหญ้ากันใช่ไหม
โอ
เออ
้ขอบคุณค่ะ
เอออันนี้ก็
แอดแอ
ถุงมือ
เออให้เอสเอ็นนะคะขอบคุณ
เดี๋ยวใจเย็นๆทีละอัน
เอาเกือบด้วย
ค่ะ เอาอันนี้ของ
โอ้
รองเท้า
ใคร ของใคร
รองเท้าบูท
ของใคร
ก็ออกมาได้แหละ
ของดาดา
ดาด้าอีกแล้วเหรอ
สีเขียว โอ้ยพอดีใส่ชุด
สีเขียว อืม
สีชมพูก็ใส่สีชมพู
จริงเหรอ
พี่
เดี๋ยว
วันพุธก็ใส่
พูดสีแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันพุธก็ใส่สีเขียว
เดี๋ยว มาม่า
เดี๋ยว เดี๋ยวก็มีตามมาสีแดงก็
อร่อย
มามา
ใส่วัน
มามาขอไก่
ยังมีน้อยอยู่แอนมีอ้าประดา
เอ
มา
อนี่แหละ
มาม่า
ประดาอุดหนุนประด
อร่อย
อ
า
เอาไป
ยู่
เดี๋ยว
ทำ
พอดีได้อยู่ใกล้มินน้อยก็กินกับมิน
เออ
ใช
น้อย
มาม่าหมูมา
อืม
่
ม่าโจเอ้ยโจ๊ก
เออ
อืม
โจ๊กโจ๊ก
โจ๊ก
เออเอา
เออ
หมดแล
อ่ะ
ของผู้ใดส้
ว
อ่ะเดี๋ยวมีอีกไหม
รุปผู้ใหญ่ใจดี
ไม่มีแล้ว
อะ
เดี๋ยวสำรวจก่อน
นั้นก็
สำรวจก่อน
เราไม่มีกับข้าวมื้อเที่ยง
อืม
กินมาม่า
นี่ไงเราก็กินไปคนละ
เอา
ไม่
ห่อเลย
เราเราก็ขอถุงแล้วกัน
กินเยอะโซเดียมเยอะ
นี่อาหารมื้อเที่ยง
ไม่แจกมาม่า
เอาอาหารมื้อเที่ยง
เอ้ ยอันนี้หมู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  หมูกินไม่
อาหารมื้อ
ค่ะขอบคุณ
ได้
เที่ยงของเรา
ค่ะ
งั้นเรากินถุงมือแล้วกัน
มาม่า
เอาหม้อไปต้มเลย
เฮ้ยคู่หูกินถุงมือแล้วก่อน
ก็ไม่ได้กินรสหมูสับร้านนะกินไหม กินเลย
เออ แล้วเราจะต้มยังไงล่ะเตาแก๊สจะยกมา
อืม
บออย่า
พอดีเลยไว้ทำงานด้วย จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่
อ๋อ
ใส่เกลือบูทมึงดู
อ่ะ
เออ
ป้าดาก็ไปกินข้าวโจ๊กข้าวนั่นแหละ
ก็ พอดีแล้วก็จะได้
เจ้า
เออ
กินข้าวที่
เจ้าบ่ต้องเจ้าบ่เจ้าเอาให้หลานเจ้ากินเด้อมาม่าค่ะเจ้าบ่ต้องกินมาม่าเพราะมันมันมัน
เออต้มโจ๊กเลยต้มโจ๊กเลย เออ
มันเป็นโซเดียม
เออ
ช่วงนี้นะมันมันดูดไอ้นี่
แล้วมันก็
มันมันดูด
ไหน
เออ
ไปกำลังวะเออ มัน
เอาไว้
เออ
สาเหตุกิน
เอาไว้ให้นาเดีย
อุ้ย
เลย
กิน
เขียวเหนียวซับ
เอาไว้ให้หลานเอา มันสาเหตุกินโอ้ยเขียวสวย
มันมันเบามากเลยทุกคน
เอ้ามิวมันอยู่อะไรในนี้
มากเลยเนาะ ฮะ
แม่
เออ
เฮ้ยเหมือนเลยนี่
เอ้า เฮ้ย
เออเหมือนหมิวเลย
เฮ้ย เหมือนมาก ดู
เขาสวยกว่านั้นอีกบอกไอ้หมิว
อ่ะ ใส่ดูสิใส่ตรงนี้แหละไม่ต้องลุก
มันเบามันเบาอ่ะ เอาก็ลุกสิ
เออ
ลูกบอลูกสิใส่อะไรจ้ะ
พอดีใส่กับชุดสีเขียววันพุธป้าด
เออ เออใช่
เดี๋ยวก็มี
อืม
ใช่ของ
สีแดงตามมา
อ้าว
แท้
เดี๋ยวก็มีสีอะไรนะ
อื
พอดีเลยเนาะตอนนี้
เอ
ม
อ
สีชม เอาคือหูจักไซตีนเจ้า
อ้าวนะคะ
เออ พอดีพอดีเลยนะนี่
เอา เออเอา
อ๋อใส่กับสีเขียวบัดนี้โอ้ยหมวกกับเขียวอัน
โอ้โห เขียว วันนั้นสีชมพูวันนี้สีเขียวเดี๋ยวจะมีใหม่
เออ
มันมีสีน้ำเงินอยู่ไม่ใช่เหรอล่ะ
ยังได้ครบสี่อยู่
แล้วก็มีสีอะไรอีกนะ
เออ
สีส้ม
เออ
สีแดง
เ
เออ
เออ
ออ
เอาไปเออเอาไป
สีน้ำเงิน
สี
โอ
เออ
ม่วง
้ยก็สิได้
จ้ะ อ่ะ
มดเนื้อมดตัวก็สิได้มดครบคู่สิ
เนาะ เขาเรียกว่าดูแลสุขภาพ
ขอบคุณค่ะ
อืม
คุณพอเลย
รองเท้าสวย
อ่า
คุณพอเลย
ถูกใจมากเลย
จ้า
เพราะว่ามัน
จ้า
คุณนะคุณพัท
มันเบา
อืม
คุณพัด
ขอบคุณคุณพัฒนะคะ
รองเท้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะคะ
ได้รับของแล้ว
ะ
คุณขอบคุณพี่พัฒน์
ค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ
ได้รับแล้ว
ได้รับแล้วเด้อนะคะ
นะคะ จ้าตอนนี้แหละค่ะ คนเฝ้าวังปู่ค่ะนี่
เออ
นะคะเอาวันนี้กินอะไรย่าชิ
แต่ถ้าเรามีเตาแก๊สแล้วเราก็
เราจะทาน
วันนี้กินอะไรกินต้มมาม่า
ต้มได้เลยนะ
กินมาม่า
สลองหม้อใหม่เลยนะ
นี่ไง เสียบกาน้ำเลยจ้ะ
เอ
เนาะ
อเนาะเรายังไม่ถึง
อ่ะ
เออ
เตาแก๊ส
มีกาน้ำลุงอยู่
มีกาน้ำนี่
เออเก็บ
เร็ว
ใส่ใส่ใส่ถ้วย
ที่ลุงเสียบกาแฟน่ะ
ใส่ถุงนี่เลย
เออ
แอนก็เอาไปให้ฟางไป
ลุงให้กินใส่ถุง
อ๋อเขาบอกว่าเอาไปให้ฟาง
เออ
โอ้มีลูกสองคนเลย
เออ เอาก็สองอันเพิ่นกับเอา
โอ้ย ไว้ไว้เธอกิน
ไม่นะได้อยู่หลายอยู่นี่
เธอเราอะมีเยอะแล้วเราซื้อมาเยอะเลย
นาเดีย
มาม่าเราให้เธอกิน
เหรอเออเอาเถอะ
เอาไปไว้นาเดียกิน
โอ้จ้าจ้าจ้า
เอาไว้ให้นาเดียกิน
เอาผู้ใหญ่ใจดีคือปุ๊แม่น้องหมี
จ้า น้ำ เอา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 มีอะไรอีกเออ
อ้าวอ่ามีอะไร
ของหนู
เอามีอะไรอีกมีอะไรอีก
เอามาดูมาดู
เอามาดูมาดู
ผู้ใหญ่ใจดีนะนี่ก็
ดูผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ใจดีอะไรอีกเนาะนะ
คือแม่ปุ๊แม่น้องหมี
เอ
คะ
อ
เออ
ว้า
วันก่อนก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะซื้อ
ดูดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ซื้อที่อะไรนะที่ความจานใช่ไหมผู้ใหญ่ใจดีซื้อที่ความจานนะ
ผู้ใหญ่ใจดีก็มีมีแอนเฟมิลี่กับป้าไทยบ้านกับปุ๊กับเสือผ้าใบ
เออ เสือพาไปนะจ้ะ
อ๋อ
ผู้ใหญ่ใจดี
สั่งมาอะไรน่ะ อะไรน่ะนะ
ฮะ
หนู
อะไร อะไร
กรอบ
เพชรมา
กรอบใส่เคส
โอ้
อ๋อ
เอาเอากล้องกล้องยากล้องยาชี้กล้องยาชี้
เห็นอยู่ เห็นคนอยู่
เห็นอยู่ใช่ไหม
นี่ถ้านั่งตรงนี้เฟรมอยู่กับหมด
อืม
นะลูก
เอาไปไป
เออต้ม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 ข้าก็จะกินโจ๊ก
อ่ะหนูดูซิหนูดูซิแปดนาทียังทุกทุกช่องแปดนาทียัง
ป้าป้าต้มน้ำเลยกินเลย
อ่ะ
ต้มน้ำ
นะ
อ่ะ
ต้มน้ำ
ต้มน้ำ
แปดยัง
เลย
เลย
แปดยัง
แม่
อ่ะสำหรับคลิปนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่พัฒน์มากค่ะ
ตอนนี้กำลัง สวัสดีค่ะขอบคุณพี่พัดขอบคุณคุณพัดนะคะ
อ่า
สวัสดี